สวัสดีค่ะ ช่วงนี้จิ้งจกตุ๊กแกที่บ้านดาวเนี่ยไม่มีให้เห็นกันเลยนะคะ ปกติเนี่ยแถวแถวหลังทีวีแบบนี้อยู่กัน 3-4 ตัวเลยค่ะ เยอะมากๆ แล้วก็จะมีขี้จิ้งจกเยอะเลยนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยไม่มีเลยค่ะ วันนี้ดาวก็เลยจะมาแชร์สำหรับตัวช่วยที่เราทำนะคะ สูตรนี้ง่ายสะดวกกลิ่นหอมทนนาน แล้วก็จิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยไม่มีมาให้เห็นเลยค่ะ ตัวช่วยของดาวก็คือนี่เลยนะคะ บ้านใครที่ปลูกต้นหูเสือไว้แบบนี้เนี่ยนอกจากจะกินได้แล้ว ยังสามารถไล่พวกจิ้งจกตุ๊กแกต่างๆได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดาวก็จะเลือกเด็ดใบหูเสือนะคะ เราจะเลือกใบที่แก่ๆค่ะ ใบหูเสือเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มีขนนิดๆ แล้วก็กลิ่นเขาเนี่ยขอบอกเลยว่ากลิ่นฉุนมากๆ นอกจากนี้เนี่ยใบเขายังกรอบเวลาเราเด็ดมาหรือเราหักทีก็จะเด็ดง่ายมากๆเลยนะคะ
เนี่ย
เพราะว่าใบเขาเนี่ยมีความกรอบด้วยค่ะ ต้นก็กรอบด้วยนะ ดาวเด็ดมาเยอะเกือบ 20 ใบเลยค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไป ก่อนอื่นเลยนะคะ ดาวก็จะมาทำตัวสำหรับแขวนก่อนเลย ถ้าใครมีเป็นถุงตาข่ายอะไรก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่วันนี้ดาวไม่มีดาวก็ใช้เป็นแมสแบบนี้นะคะ ดึงสายออกทั้งสองข้างเลยค่ะ ตัด ด้านหนึ่งนะ ให้ขาด แบบนี้ ส่วนที่เป็นลวดเนี่ยก็เอาออกด้วยนะคะ แบบนี้ ตรงนี้เราก็จะตัดให้ดูสวยงามนิดนึง มนๆ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จับ แผ่ออกแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ถุงสำหรับใส่ตัวช่วยที่จะขับไล่พวกจิ้งจกตุ๊กแกของเราแล้วค่ะ สำหรับวิธีการนะคะ หลังจากที่เราได้ใบหูเสือมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะ ขยำเลยนะคะ ใบหูเสือเป็นอะไรที่ขยำเนี่ย ใบเขากรอบมากนะ ให้ฟัง ได้ยินเสียงความกรอบไหมคะ ใบเขากรอบมาก บางคนก็เอาไปกินกับลาบนะ หรือว่าเอาไปกินกับพวก ใส่แถวบ้านเราจะใส่พวก น้ำพริกน้ำส้มอ่ะ เอาไว้เวลาจิ้ม หัวหมูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บี้บี้ขยำนะคะ กลิ่นเขาจะแบบ หอมนะแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่พวกจิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยจะไม่ชอบนะสำหรับกลิ่นของใบหูเสือค่ะ บางทีที่แถวบ้านเราก็เรียกว่าใบหัวเสือเหมือนกันนะ พอได้เรียบร้อยก็ใส่ลงไปในถุงที่เราเตรียมไว้แบบนี้เลย ที่เราใช้วันนี้อยู่มีอยู่หลายใบเหมือนกันนะ ประมาณ10กว่าใบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มัดนะคะแบบนี้ เสร็จแล้วเรามัดแบบนี้ค่ะสำหรับวิธีการขยายต้นหูเสือหรือใบหูเสือต้นหูเสือเนี่ยก็ขยายง่ายนะ ส่วนมากเราก็ ปักชำค่ะ ตัดออกมาแล้วก็เอาไปปักชำก็เป็นแล้วนะง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำสำหรับที่แขวนด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไปหาที่แขวน ตามซอกตามมุมต่างๆ เรียบร้อยตัดให้ดูสวยงามหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือใช้แมส1อันเลยค่ะ เป็นแมสที่เรายังไม่ได้ใช้นะ อ่ะเรียบร้อย อันนี้วันนี้ที่ทำเราก็คือเราทำ2อันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่แขวนกันเลยค่ะ กลิ่นนี่หอมมากเลยนะ อย่างหลังทีวีตรงนี้นะคะ เคยมีจิ้งจกอยู่ 3-4 ตัวเลยค่ะ เยอะมากๆ ขี้จิ้งจกก็เยอะด้วยนะ ดาวก็จะนำมาแขวนไว้แบบนี้เลยค่ะ พอดีข้างหลังเนี่ยมีตะปูอยู่แล้วนะ
สูตรนี้เราก็จะมา
เปลี่ยนใบหูเสือนะคะ ทุก 3 วันค่ะ กลิ่นก็จะอยู่ประมาณนั้นนะคะ
และข้อดี
ของวิธีนี้ก็คือกลิ่นจะหอมทนนานค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องฉีดพ่นบ่อยๆด้วยนะคะ กับสูตรนี้ แล้วก็จะนำมาแขวนตามผนังห้องนะคะ แถวนี้เนี่ยจิ้งจกก็ชอบค่ะ ยิ่งใกล้ๆหลอดไฟเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่เรามาแชร์กันนะคะ บ้านใครมีหูเสือแบบนี้เนี่ยก็นำมาทำสูตรไล่พวกจิ้งจกตุ๊กแกในบ้านกันได้เลยค่ะ แขวนห้อยไว้นะคะ ก็ประมาณ 3 วันก็เปลี่ยนทีค่ะ หูเสือเนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ เนี่ย ไม่ค่อยมีเพลี้ยแมลงรบกวนด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ